พร้อมกันหรือยังคะคุณผู้ชม ล่าสุดค่ะ คุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ แจ้งชัดถึงประเด็นการลงทะเบียนทำบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ และโครงการคนละครึ่งในการเข้าร่วมโครงการในกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะคะ วันนี้นายจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปติดตามในส่วนของข่าวดีต้อนรับเดือนพฤศจิกายนเลยสำหรับการเตรียมลงทะเบียนหรือว่าการเปิดลงทะเบียนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ หลายๆ คนรอคอยแล้วก็ติดตามนะคะ พร้อมกับจะทบทวนในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ รายเก่ารายเดิมค่ะ ซึ่งกลุ่มนี้ไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ เพราะทางรัฐบาลจะนำข้อมูลทั้งหมด 13.4 ล้านคน ไปคัดกรองให้เข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งหมายความว่าจะคัดกรองทั้งเกณฑ์รายได้นะคะ แล้วก็คัดกรองคนจนจริงๆ เข้าสู่ระบบ แล้วก็เกณฑ์ในส่วนของการถือครองสินทรัพย์ที่ดินเป็นต้นนั่นเองค่ะ ส่วนรายใหม่อายุ 18 ปีขึ้นไปนะวันลงทะเบียนจะต้องลงทะเบียนใหม่ทั้งหมด ซึ่งวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะ ชัดเจนจากคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ ลงทะเบียนทำบัตรคนจนรอบใหม่ พฤศจิกายนนี้มาแน่นอนค่ะ ใครที่รอคอยติดตามเงื่อนไขหลักเกณฑ์เป็นอย่างไรติดตามกันเลยค่ะ
กระทรวงการคลังก็มีแนวคิดว่า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย3 ปีแล้วไม่ได้ทบทวน
ค่ะ
ปีนี้จะมีการทบทวนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่
อืมมาเช็ครายได้อะไรอย่างนี้
ในเดือนพฤศจิใช่ ก็คืออาจจะมีบางคนที่เหมือนกับว่ารายได้เกินเกณฑ์
ต้องแกรดละต้องออก
ก็ต้องออก
อืม
นะครับ แล้วคนที่เป็นคนจน
ค่ะ
แล้วยังไม่เคยได้
อาจจะได้เข้า
ก็จะได้ลงทะเบียนใหม่ ฉะนั้นคนที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และไม่มีสมาร์ทโฟน นะครับ ก็จะเป็นโอกาสของท่าน ที่ท่านจะมาลงทะเบียนใหม่
ลงทะเบียนยังไงอ่ะต้องเดินไป
ก็ ลงทะเบียนบัตรคนจน ลงทะเบียนบัตรคนจนมันก็มี2อย่างอ่ะหนึ่งคือ
สำนักงานเขตอย่างนี้เหรอ
ไปแอปก็ได้
ไม่มีสมาร์ทโฟน
ไปธนาคารกรุงไทย
อ๋อเดินไปนะอ่า
ใช่ รอบนี้ที่เขาตัดเพราะว่ารอบที่แล้วมันมีครับ มันมี คนที่ไปธนาคารกรุงไทย
ค่ะ
และไปยืนยันตัวตน เข้าใจว่าเขาให้ QR code มามั้ง
อืมอืมอืม อื
เข้าใจว่าเขาให้ QR code มา
ม อืมอืม
แล้วก็เอา QR code อะไปขาย เอาเงินสด
อืม
รอบนี้เขาก็เลยตัดเลย
ก็ไม่เอาวิธีนี้แล้ว
ใช่ ก็เลยใช้จ่ายผ่านสมาร์ทโฟนหมด ใช้จ่ายผ่านเป๋าตัง G Wallet หมด
โอเค
โดยวิธีใช้ก็อาจจะต้อง ซึ่งผมก็ไปถามหลายคนนะ ที่เขาลองใช้
ค่ะ
G Wallet อ่ะ บางคนก็บอกว่าอายุ 16 ใช้ไม่ได้ บางคนบอกว่าต้องอายุ 18 ผมก็ไปเห็นในคอมเมนต์นะครับ ผมก็ถามเลย
อืม
ถามกรุงไทยไปเลยเมื่อวาน เขาบอกว่า 15 ปีก็เข้าได้แล้ว G Wallet รอบนี้นะครับ
อืมมันคือใช้ยังไงนะคะ G Wallet
G Wallet เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะที่ว่าสมมุติรัฐให้
อยู่ในสมาร์ทโฟนเหรอ เหมือน True Money อย่างงี้ไหม
เหมือน True Money เหมือน True Money แต่ว่ามันจะเป็นลิงก์กับเป๋าตัง
อ๋อ ค่ะ
คือเราสมมุติว่าเราได้สิทธิ์คนละครึ่ง เราได้มา 2,000 ถูกไหมครับ
ค่ะ
เราจะใช้วันนี้
อืม
200 หรือ 150 เราก็เติมเงินเข้าไป 150 บาท ว่าฉันจะใช้
อืม
เวลาเราไปซื้อของเขาก็จ่ายสมมุติเราซื้อถ้าเราเติม150ใช้สิทธิ์อีก150 เท่ากับ300ถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะตัดไป300แต่เป็นเงินเราแค่150
เข้าใจซึ่งเนี้ยก็ต้องมีสมาร์ทโฟน
ใช่ทีนี้อันเนี้ยก็ต้องอธิบายให้ฟังบางคนก็จะบอกว่าอ้าวถ้าเป็นแบบนี้งบ 44,000 มันจะพอเหรอ
อืม
เพราะต้องโอนให้ประชาชนด้วยโอนให้ร้านค้าด้วย
อืม
มันก็ต้องเป็น 88,000 สิ ไม่ใช่นะครับเพราะว่าที่ประชาชนได้เขาไม่ได้เงินสด
อืม อืม
เขาได้สิทธิ์
อืม
เขาได้สิทธิ์เขาได้แค่ตัวเลขแต่ไม่ได้ตัวเงิน
อืม
ฉะนั้นเมื่อมันย้ายที่ ไปอยู่ที่ถุงเงินก็คืออยู่ที่คนขาย
ค่ะ
เงินน่ะจะโอนไปอ่ะโอนไปที่คนขาย
อ๋อ
คนซื้อคนใช้อ่ะจะไม่มีการโอนเงินคุณจะมีแค่ตัวเลข
โอเคเข้าใจ
ซึ่งถ้าคุณไม่ใช้ตัวเลขก็หาย
มันก็อ่า
หมดอายุตัวเลขก็หาย
ค่ะ
ไม่ใช่ฝากกินดอกไม่ใช่ นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้แล้วมีอีกนิดนึงก็คือว่า ต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกก่อนวันที่11
เดือน
เดือนพฤศจิก
อืม
คือสิทธิ์คุณเริ่มเข้าเนี่ย29
ถ้าไม่ใช้คือตัดเลย
ถ้าไม่ใช่คือตัดเลยถ้าไม่ใช่คือตัดเลย
นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมหลายคนสอบถามเข้ามาในช่องว่าในส่วนของการเติมเงินโครงการคนละครึ่งจากทางรัฐบาลค่ะคุณผู้ชมกดเงินสดได้ไหมซื้ออะไรได้บ้างสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนค่ะบอกเลยว่ากลุ่มนี้ไม่ต้องลงทะเบียนรอการเติมเงินเลยนะคะในเดือนพฤศจิกายนแล้วก็เดือนธันวาคมซึ่งคุณผู้ชมผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนในกลุ่มนี้นะคะก็จะได้รับสิทธิในการจ่ายเงินจากเดิมได้รับสิทธิในส่วนของวงเงินรูดซื้อสินค้าอยู่แล้วใช่ไหมคะเดือนละ300บาทรัฐบาลจะเติมเข้าให้อีกนะคะอีก850บาทแบบอัตโนมัติค่ะสามารถใช้จ่ายผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐได้เลยเคยซื้ออย่างไรก็ซื้อแบบนั้นไม่สามารถสะสมใช้ในเดือนถัดไปได้และไม่สามารถกดเป็นเงินสดถอนเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ด้วยนะคะคุณผู้ชมซึ่งวันนี้นะคะคุณศิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกรัฐบาลท่านแจ้งชัดและก็ชัดเจนถึงประเด็นนี้ค่ะบัตรคนจนรับเงินแบบจุดส่งท้ายปีในการใช้จ่ายติดตามกันเลยค่ะ
กระทรวงการคลังก็มีแนวคิดว่า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย3 ปีแล้วไม่ได้ทบทวน
ค่ะ
ปีนี้จะมีการทบทวนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่
อืมมาเช็ครายได้อะไรอย่างนี้
ในเดือนพฤศจิกใช่ ก็คืออาจจะมีบางคนที่เหมือนกับว่ารายได้เกินเกณฑ์
ต้องแกรดละต้องออก
ก็ต้องออก
อืม
นะครับแล้วคนที่เป็นคนจน
ค่ะ
แล้วยังไม่เคยได้
อาจจะได้เข้า
ก็จะได้ลงทะเบียนใหม่ ฉะนั้นคนที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และไม่มีสมาร์ทโฟน นะครับก็จะเป็นโอกาสของท่าน ที่ท่านจะมาลงทะเบียนใหม่
ลงทะเบียนยังไงอ่ะต้องเดินไป
ก็ ลงทะเบียนบัตรคนจน ลงทะเบียนบัตรคนจนมันก็มี2อย่างอ่ะหนึ่งคือ
ไปสำนักงานเขตอย่างนี้เหรอ
ไปแอปก็ได้
ไม่มีสมาร์ทโฟน
ไปธนาคารกรุงไทย
อ๋อเดินไปนะอ่า
ใช่ รอบนี้ที่เขาตัดเพราะว่ารอบที่แล้วมันมีครับมันมี คนที่ไปธนาคารกรุงไทย
ค่ะ
และไปยืนยันตัวตนเข้าใจว่าเขาให้ QR code มามั้ง
อืมอืมอืม อื
เข้าใจว่าเขาให้ QR code มา
ม อืมอืม
แล้วก็เอา QR code อะไปขาย เอาเงินสด
อืม
รอบนี้เขาก็เลยตัดเลย
ก็ไม่เอาวิธีนี้แล้ว
ใช่ก็เลยใช้จ่ายผ่านสมาร์ทโฟนหมดใช้จ่ายผ่านเป๋าตัง G Wallet หมด
โอเค
โดยวิธีใช้ก็อาจจะต้องซึ่งผมก็ไปถามหลายคนนะที่เขาลองใช้
ค่ะ
G Wallet อ่ะบางคนก็บอกว่าอายุ16ใช้ไม่ได้ บางคนบอกว่าต้องอายุ18ผมก็ไปเห็นในคอมเมนต์นะครับผมก็ถามเลยถามกรุงไทยไปเลยเมื่อวานเขาบอกว่า15ปีก็เข้าได้แล้ว
อืม
G Wallet รอบนี้นะครับ
อืมมันคือใช้ยังไงนะคะ G Wallet
G Wallet เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะที่ว่าสมมุติรัฐให้
อยู่ในสมาร์ทโฟนเหรอ เหมือน True Money อย่างงี้ไหม
เหมือน True Money เหมือน True Money แต่ว่ามันจะเป็นลิงก์กับเป๋าตัง
อ๋อ ค่ะ
คือเราสมมุติว่าเราได้สิทธิ์คนละครึ่ง เราได้มา 2,000 ถูกไหมครับเราจะใช้วันนี้
ค่ะ อืม
200หรือ150เราก็เติมเงินเข้าไป150บาท ว่าฉันจะใช้เวลาเราไปซื้อของเขาก็จ่ายสมมุติเราซื้อเท่าเราเติม150ใช้สิทธิ์อีก150 เท่ากับ300ถูกไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะตัดไป300แต่เป็นเงินเราแค่150
เข้าใจ ซึ่งเนี้ยก็ต้องมีสมาร์ทโฟน
ใช่ทีนี้อันเนี้ยก็ต้องอธิบายให้ฟังบางคนก็จะบอกว่าอ้าวถ้าเป็นแบบนี้งบ 44,000 มันจะพอเหรอ
อืม
เพราะต้องโอนให้ประชาชนด้วยโอนให้ร้านค้าด้วย
อืม
มันก็ต้องเป็น 88,000 สิ ไม่ใช่นะครับเพราะว่าที่ประชาชนได้เขาไม่ได้เงินสด
อืม อืม
เขาได้สิทธิ์
อืม
เขาได้สิทธิ์เขาได้แค่ตัวเลขแต่ไม่ได้ตัวเงิน
อืม
ฉะนั้นเมื่อมันย้ายที่ ไปอยู่ที่ถุงเงินก็คืออยู่ที่คนขาย
ค่ะ
เงินน่ะจะโอนไปอ่ะโอนไปที่คนขาย
อ๋อ
คนซื้อคนใช้อ่ะจะไม่มีการโอนเงินคุณจะมีแค่ตัวเลข
โอเคเข้าใจ
ซึ่งถ้าคุณไม่ใช้ตัวเลขก็หาย
มันก็ อ่า
หมดอายุตัวเลขก็หาย
ค่ะ
ไม่ใช่ฝากกินดอกไม่ใช่ นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้แล้วมีอีกนิดนึงก็คือว่า ต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกก่อนวันที่11
เดือน
เดือนพฤศจิก
อืม
คือสิทธิ์คุณเริ่มเข้าเนี่ย29
ถ้าไม่ใช้คือตัดเลย
ถ้าไม่ใช่คือตัดเลยถ้าไม่ใช่คือตัดเลย
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสาร2เรื่องเด่นที่นันนำมาฝากคุณผู้ชมคลิปนี้นาลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ